ลอดเวลาว่าพรุ่งนี้จะดีกว่าวันนี้พรุ่งนี้จะดีกว่าวันนี้ความเจ็บปวดที่รวดร้าวสุดพรรณนาในตาผมนี่ลืมค้างอยู่ไม่กระพริบ ลืมตาทั้งวันทั้งคืนและบวมหมดทั้งใบหน้าใครมาเยี่ยมไม่รู้จักจนหมอต้องใช้สะกดจิตบังคับ กว่าลูกตาจะกรอกกลิ้งได้ก็ใช้เวลาอยู่นาน นี่เป็นครั้งที่สองหลังจากที่ผ่าตัดออกมาแล้ว ปกติก็ปกติ <coughs> เมื่อคุณหมอให้ออกจากโรงพยาบาลได้นายอำเภอประชาก็ทดลองความเป็นปกติของร่างกายด้วยการเล่นตะกร้อลองใช้ศีรษะโหม่งก็ดูก็ไม่เห็นเป็นอะไรอันหมายถึงกะโหลกศีรษะมีสภาพแข็งแรงดีแล้ว ประกอบกับนายอำเภอ ประชาเป็นคนรักการกีฬาเมื่อไม่ได้เล่นรักบี้ต่อไปเพราะเขาห้ามท่านก็หันไปออกกำลังกายด้วยการวิ่ง10,000 เมตรและก็สามารถทำลายสถิติในสมัยนั้นได้ แต่พอถึงเส้นชัยท่านก็หมดสติเพื่อนๆพากันตะโกนว่าทำลายสถิติแล้วทำลายสถิติแล้วหูได้ยินแต่เท่านั้นเราก็ใส่เต็มที่วิ่งสุดกำลังแต่พอถึงเส้นชัยก็ไปบ้านเลยมันเหนื่อยเหลือกำลังก็เข้าโรงพยาบาลอีกครับเข้าโรงพยาบาลจุฬาเป็นว่าเล่นแต่ครั้งหลังนี้ไม่นานประมาณ10 วัน ครั้งแรกก็ร่วมปีครั้งที่สองก็หลายเดือนท่านเล่าให้ฟัง นายอำเภอประชาได้เปิดเผยความเป็นไปในระหว่างที่ท่านตายไปว่า มีเหตุการณ์ที่ผมออกจะประหลาดใจอยู่เรื่องหนึ่งนั่นก็คือ ตอนที่ผมหมดสติไปนั้นผมออกไปจากตัวผมเมื่อไหร่ไม่ทราบและเห็นตัวผมนอนแน่นิ่งอยู่แต่ผมก็ไม่มีความรู้สึกอะไรใยดีในตัวผมเลยครับ ไม่มีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น ไม่มีความคิดที่อยากจะกลับคืนไปสู่ร่างกายนั่นคล้ายๆกับว่าเรารู้ว่าเราจะไปดีกว่านี้ <coughs> ความรู้สึกเป็นเช่นนั้นนะครับแล้วก็เห็นใครต่อใครร้องไห้ก็ไปปลอบเขาว่าร้องไห้ไปทำไมอย่าร้องอย่าเสียใจ แต่ไม่เห็นมีใครเอาใจใส่กับเราผมพูดกับเขาปลอบเขาเขาก็ไม่พูดด้วยเหมือนไม่เห็นเราอย่างนั้นแหละ จากนั้นก็มีคนพาผมไปมีความรู้สึกเหมือนกับเป็นคน พาผมไปพบเจอบรรยากาศหนึ่งตอนเขาพาไปนี่ผมไปเจอกับความร้อนนี่มันร้อนจนอธิบายไม่ได้ มันไม่เหมือนกับร้อนไฟมันไม่เหมือนร้อนแดดเป็นความร้อนที่บอกว่านี่คือความร้อนของไฟนรกพอเข้าไปไม่อยากอยู่เลยแต่เขาไม่ให้ออกมา แล้วเขาก็พาไปอีกแห่งหนึ่งไปเจอบรรยากาศที่มันเย็นสงบ เป็นความเย็นที่ไม่เหมือน ในห้องแอร์ไม่ใช่ความเย็นเหมือนในเมืองหนาวแต่เป็นความเย็นที่หาไม่ได้ในโลกนี้ เป็นความเย็นที่สะอาดสว่างและสงบก็รู้สึกว่านี่คล้ายๆกับเมืองสวรรค์พอเราเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วก็ไม่อยากออกมันมีความสุขอย่างประหลาดและผมก็ไปอีกครั้งหนึ่งไปเจอเพื่อนที่รักกันมากเป็นยุวชนทหารด้วยกันสมัยสงครามโลกสงครามญี่ปุ่นเขาตายไปแล้วเมื่อพบกับเขาก็ชวนผม อยู่กับเขา เมื่อพบกันเขาก็ชวนผมไปอยู่กับเขาระหว่างที่กำลังคุยกันนั้นผมก็นึกขึ้นมาได้ว่าเรายังไม่ได้ลาแม่เราเลยไปบอกแม่ก่อนเถิดเราก็บอกเขาว่าอย่ากลับเลยเขาไม่ให้กลับ พอผมบอกว่าจะไปบอกแม่เขาก็พาผมไปอีกแห่งหนึ่งเราก็เพลินอีกแล้วเพราะมีต้นไม้มีน้ำตกเป็นบรรยากาศที่สวยงามมาก เสร็จแล้วผมก็บอกไม่ได้ละจะต้องกลับก่อนโดยสัญญากับเขาว่าจะมาใหม่แต่สัญญานี้ว่า จะว่าอย่างไรต่อไปผมลืมหมดเพราะมันหลายปีแล้วพอผมจะไปเขาก็พาไปอีกแห่งหนึ่งเขาทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนผมสุดทนบอกว่าไม่ได้แล้วต้องกลับไปก่อนและแล้วสัญญาว่าจะมาดังกล่าวพอผมตัดสินใจปั๊บก็รู้สึกตัวนอนอยู่บนที่นอน นายอำเภอประชาเล่าต่อไปว่าอีกครั้งหนึ่งผมก็ไปเจอคุณตาคุณยายและคนที่รักนับถือกำลังนั่งขยำอุจจาระกันอยู่เหมือนกับขยำดินเหนียวนะครับมันปิ้นป้อนออกมาตามนิ้วมือรู้สึกท่านสนุกสนานมาก แต่เรารู้ว่านี่คือโทษของการเล่นการพนันไม่ทราบว่าอะไรมาบอกนะครับว่านี่คือโทษของการเล่นการพนันเราก็เสียไม่อยากดูต่อไป ต่อจากนั้นผมก็ไปพบหมู่บ้านหรือเป็นสังคมอะไรสักอย่างที่ทุกคนอยู่อย่างมีความสุขสบายไม่มีการเบียดเบียนกันใครทำอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นก็ไม่มีการขัดกันต่างคนต่างรับผิดไม่โทษคนอื่นมีแต่โทษตัวเองที่ผมไม่เห็นสภาพในสังคมอย่างนี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่บันดาลใจเมื่อผมไปสร้างหมู่บ้านในฝัน นอกจากจะมีพระบรมราโชวาทพระนิพนธ์ขององค์สมเด็จองค์พระประมุขสูงสุดแล้วก็มีสิ่งนี้ที่ทำให้ผมนึกถึงจะสร้างสังคมให้มีธรรมะให้มีศีลธรรมปองดองรักใคร่กันให้ทุกคนมีคุณธรรม นี่เองเป็นชนวนที่ทำให้ผมเกิดความคิดสร้างหมู่บ้านในฝันหรือหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองขึ้นมา จนเดี๋ยวนี้รัฐบาลให้การสนับสนุนรับเป็นโครงการ ให้พัฒนาแผ่นดินไทยให้เป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเพื่อน้อมเกล้าถวายสักการะองค์พระประมุขสูงสุด นายอำเภอประชาได้สูดลมหายใจเข้าปอดและถอนใจเมื่อพูดถึงความหลังครั้งเก่าพังบอกแก่ผู้เขียนว่านี่เป็นส่วนหนึ่งที่ผมนั่งสมาธินั่งคิดถึงหมู่บ้านพัฒนาว่าจะตั้งชื่ออะไรดีแล้วบางทีมันต่างวาระ อย่างหนึ่งคือเมื่อผมไป เป็นอำเภอเมืองเลย ผมไปเห็นสถานที่ที่ผมไม่เคยไปและตกใจ ตื่นเต้น ว่าสถานที่ตรงนี้ผมเคยเห็นที่ไหนผมนึกทีไรผมนึกไม่ออก หลายแห่งด้วยกันที่ผมไปเจอสถานที่ต่างๆแต่ต่อมาผมก็นึกได้ว่าเราเคยเห็นเมื่อตอนที่เราหมดสติซึ่งเราไม่รู้ว่าตายหรือไม่ตายอธิบายให้ใครฟังไม่ได้มันลำบากอย่างนี้ หรือจะเป็นความฝันทั้งหลายที่ได้สัมผัสในแดนสนธยาอีกมิติหนึ่งเราไม่อยากให้ ไม่อยากเล่าให้ใครฟังเล่าแล้วยังโดนขัดคอเสียอีกสิ่งต่างๆที่ผมได้พบได้เห็นนี้ผมก็เก็บไว้นอกจากเพื่อนฝูงที่รักใคร่เท่านั้น ก่อนจะเล่าต้องบอกกันก่อนว่าเล่าแล้วอย่าขัดคอกันนะสมัยก่อนยังจำได้เยอะผมมีเพื่อนฝูงคนหนึ่งชอบมาซักถามเรื่องนี้ผมออกจะเลือนลางแต่สรุปข้อใหญ่ๆใน3ครั้งที่ผมหมดสติไปซึ่งแต่ละครั้งอุกฉกรรจ์ทั้งนั้น ครั้งที่ผ่ากะโหลกศีรษะและซี่โครงนั้นถ้าใครมาเยี่ยมผมต้องถอดรองเท้านะครับถ้าใส่แล้วเดินเข้ามาผมได้ยินเสียงรองเท้ากระทบพื้นเป็นสะดุ้งสุดตัวทุกที นายอำเภอประชาเล่าว่าภายหลังท่านหันมาปฏิบัติธรรมโดยไปศึกษาปฏิบัติเกือบทุกสำนักในกรุงเทพ ความจริงเป็นอีกอย่าง ความจริงอีกอย่างหนึ่งที่ท่านไม่อยากจะพูดถึงก็คือท่านตายมาแล้ว4 ครั้งไม่ใช่3 ครั้งดังเข้าใจ แต่ครั้งนั้นไม่สู้จะดีกล่าวคือท่านดื่มเหล้าจนช็อก ท่านบอกว่าสมัยนั้นผมดื่มเหล้าทนเพราะร่างกายแข็งแรงเมื่อเกิดช็อกเขาก็หามผมเข้าโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งแต่ผมไม่อยากบอกใครว่าผมดื่มเหล้าจนช็อกเดี๋ยวนี้เลิกหมดแล้วครับหลังจากที่อุทิศทุกอย่างถวายให้แก่หลวงพ่อสำเนียงอยู่สถาบรจังหวัดนครปฐมท่านเป็นผู้ฉุดผมขึ้นมาจากขุมนรกจากอบายมุขท่านเพิ่งจะมรณภาพผมยังไปกราบศพท่านผมถือว่าท่านเป็นอาจารย์องค์แรกที่มีพระคุณแก่ผมสูงอย่างสูง ท่านเล่าต่อไปว่า ภายหลังผมก็หันมาปฏิบัติธรรมสำนักมีเท่าไหร่ผมไปหมดในกรุงเทพนี่ผมรู้จักหมดจนในที่สุดผมได้มีโอกาสไปฟังธรรมแบบปาฐกถาหลวงพ่อพุทธทาสที่หอประชุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ผมได้ฟังธรรมะแบบปาฐกถา ตอนนั้นผมเรียนจบเกษตรแล้วผมก็ไปเรียนธรรมศาสตร์หลวงพ่อพูดเรื่องน้ำมันผี แล้วผมก็ตามท่านไปที่สวนโมกหลายครั้งได้อ่านหนังสือของท่านอย่างเป็นบ้าเป็นหลังผมจึงได้จุดยืนของผมผมจึงพบทางปฏิบัติและตอนหลังก็ได้มาตามหลวงพ่อปัญญานันทะอีก จนบัดนี้ผมได้เอาคำสั่งสอนของหลวงพ่อพุทธทาสมาวางเป็นโครงการศูนย์ โครงการสร้างศูนย์การฝึกอบรมแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเอามาวางเป็นโครงสร้างนำเป็นรูปธรรมเป็นธรรมปฏิบัติจนบุคคลสำคัญระดับโลกดร.คิมฟูนจากเกาหลีบินมาดูขอดูโครงสร้างอันนี้และเขายอมรับนอกจากนี้ยังมีผู้เชี่ยวชาญจากญี่ปุ่นมาขอดูโครงสร้างพัฒนาซึ่งทั้งหมดผมคิดจากบางสิ่งบางอย่างที่สัมผัสมาจากแดนสุญญาประกอบเข้าไปด้วยกัน นายอำเภอประชาท่านบอกว่าคนเราที่จะตายนั้นไม่กลัวความตายหรอกแต่กลัวการกระทำคือผลของกรรมเพราะเมื่อถึงตรงนั้นไม่มีใครช่วยได้แม้แต่ตัวเองก็ช่วยไม่ได้ ตอนที่ท่านตายไปพบเพื่อนรักแล้วเกิดความรู้สึกเสียใจที่ยังไม่ได้บอกบรรดานั้นท่านบอกว่ามันอาจจะเป็นความผูกพันที่มันมีการผูกพันอยู่เพราะท่านโกหกบรรดาของท่าน ท่านเล่าย้อนหลังให้ฟังอย่างเปิดเผยว่าการผ่าตัดครั้งที่สองนี้ผมต้องโกหกแม่แม่ไม่รู้ไม่มีใครรู้สักคน ผมต้องโกหกแม่เอาเงินมาเพราะการผ่าตัดครั้งที่สองนี้ต้องเสียเงินเอง ผ่าตัดครั้งแรกสมาคมรักบี้ออกให้ แต่พอเราออกจากโรงพยาบาลแล้วครั้งต่อไปเราต้องเสียเองทั้งหมดผมต้องหลอกต้องโกหกเอาเงินแม่มาละเข้าโรงพยาบาล ตอนนั้นไม่มีใครรู้นอกจากเพื่อนรักสองสามคนที่ไปคอยดูแลและผมบอกไว้ว่าถ้าไม่ฟื้นอย่าบอกใครนะถ้าไม่ฟื้นอย่าเพิ่งไปตามใครถ้าฟื้นแล้วจะไปบอกหรือไปตามใครก็ตาม ก็ได้นะก่อนจะผ่าตัดผมต้องไปพักอยู่โรงพยาบาลแรมเดือนหมอต้องวัดความดันวัดหัวใจ ขณะที่อยู่โรงพยาบาลก็มีเพื่อนที่เป็นหมอมาบอกว่าผ่าตัดอย่าผ่านะกลับไปอยู่บ้านดีกว่าเขามาห้ามปรามไม่ใช่น้อยจนผมรำคาญผมก็บอกว่าถ้าอยู่อย่างนี้ไม่อยากอยู่อยู่อย่างทุพพลภาพยอมตายดีกว่า จนถึงวันผ่าตัดคนหัวมีพยาบาลสองสามคนมาร้องไห้สงสารผมเขาถามผมว่า คุณคิดอย่างไรถึงมาผ่าตัดนี่ผมก็บอกว่าอย่ามาห้ามผมเลยพอโกนหัวเสร็จแล้วแม่ก็โทรมาห้ามผ่าตัดให้กลับบ้านด่วนเท่านั้นแหละน้ำตามันทะลักออกจากเบ้าตาใครๆก็สงสารผมร้องไห้กันหมดผมมานึกอีกทีถ้าอยู่อย่างนี้อย่าอยู่ดีกว่าจึงขอกระดาษมาเขียนพินัยกรรม บอกว่าถ้าผ่าตัดครั้งนี้ถึงแก่ชีวิตห้ามไม่ให้เอาศพไปขอมอบศพนี้ให้แก่โรงพยาบาลให้เป็นบทเรียนแก่นักศึกษาแพทย์ต่อไป เขาก็เข็นรถเข้าห้องผ่าตัดแต่ก่อนจะเข้ายังมีคนมาพูดว่ายังมีเวลาตัดสินใจยังไม่ถึงที่ผมก็บอกว่าอย่ามาพูดผมตัดสินใจแล้วเป็นอะไรเป็นกัน ตอนเข้าห้องผ่าตัดเขาฉีดยาสลบแต่ผมยังไม่สลบยังรู้สึกตัวพอเข้าไปแล้วเห็นดวงไฟสำหรับผ่าตัดนะดวงไฟเบ้อเร่อ กลัวสุดขีดเลยครับผมร้องเรียกแม่จนสุดเสียง หมอเขาบอกใจแข็งๆ แต่พอร้องสุดเสียงนี่เขาก็ล็อกคอเสียแล้วเอาเข็มขัดรัดแทนผมตกใจยังไม่สลบ เสียงหมอบอกหมอเขาบอกว่าคนนี้ใจแข็งให้เพิ่มยาสลบหรืออะไรนี่ พอผมเรียกแม่สุดเสียงแล้วใบหน้าแม่ก็ปรากฏชัดเจนพอเห็นใบหน้าแม่ ชัดก็มีเสียง ป้องป้อง เสียงมันฟู่เข้าไปในตัวแล้วหมดสติไปเสร็จแล้วหมอ <coughs> บอกผมว่าเขาต้องผ่าตัดแข่งกับเวลา เขาผ่าตัดกะโหลกแล้วก็ผ่าตัดซี่โครงเอาซี่โครงมาแทนกระดูกกะโหลกต้องให้ได้ขนาดเท่ากันหมอมือเที่ยงเป๊ะ พอดียังกับจับวางนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวก็ยังไม่จบทีเดียวครับก็ยังมีเรื่องราวของนายแพทย์ประชาอีกนะครับนะ ก็เป็นการผ่าตัดเล่าย้อนนะครับก็เรื่องราวของ นายแพทย์ ในอำเภอประชาลาภนันท์ก็เป็นเรื่องที่ เล่าสู่กันฟังนะครับปัจจุบันนี้ใน อำเภอประชาก็ได้เกษียณแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ เรื่องราวต่างๆพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่เราก็ฟังกันไปนะครับนะ ใครที่ฟังแล้วก็ได้พิจารณาตามไปก็จะเข้าใจว่าชีวิตมันเป็นอย่างไรนะครับนะ เราถึงเวลาตายก็ต้องตายนะครับนะเราก็จะได้กลัวความตายครับก่อนจะตายก็พยายามรีบทำความดีต่างๆไว้นะเท่าที่จะสามารถทำได้เวลาหมดครับสวัสดีครับ